สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ไม่ใช่เล่นเกมครับ โดย วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวครับ มาเล่นให้ดูครับ เพราะคนอื่นครับรีวิวครับ ผมรีแรงครับ ไปครับ ดัน44ครับรีแรงมาใหม่นะครับ แบบชิวๆดันกันครับ44รีแรงมาใหม่ว่าจะตึงหรือเปล่าครับ ก็ไปดูกันเลยครับ let's go มามันจะตึงกันหรือเปล่า ขออนุญาตโชว์นะครับ ข้างหน้ามีตึงตัวว่ะ มาดิ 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 มาดิล่วง ขออนุญาตซ้ำขวามาครับช่วยเพื่อนก่อน ช่วงนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ หมู่บ้านผมนะครับเขาจัดงานครับ เสียงลำโพงมันดังชิบหายนะครับ ก็เลยลงคลิปให้ดูไม่ได้ครับ นี่ครับคลิปแรกก่อน และขออนุญาต ล่วงนะครับ เสร็จครับ ไม่โหดครับ แต่หมดคิตตี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งลืมผมนะครับ มาดูคลิปผมหน่อยครับ ผม เศร้าตอนนี้คนดูคลิปน้อยน้อย ไม่รู้ว่าเป็นไร คลิปน่าเบื่อหรือเปล่า มาครับ ก็กิจกรรมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ กิจกรรมลืมว่าหมดแล้ววะตอนผมลงนี่น่าชุดนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว มาครับ สูตรวงจักรครับ skill นารูโตะครับ จะน่าจะเอาออกภายในเดือนนี้แล้วมั้งครับ ผมก็ไม่รู้นะ ข้างหน้าครับ จับมาเป็นปืน ชานะครับผมไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ วิ่งออกซ้ายมาแล้วข้างหน้ามีตัวครับทัชชิยามาครับ กด skill กระสุนจากมาครับยิงครับโอ้โหเล่นอย่างไก่เลย ผมเนี่ย แต่ล่วงไปหนึ่งแต่ครับเรียบร้อย you win ครับ you win ครับตาที่อะไรเนี่ยตาสองครับ ช่วงนี้ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ กูบอกแล้วนี่หว่า เพราะผม ทำตอนนี้ผมทำ TikTok มาแล้วครับ ฝากไปติดตาม TikTok ผมหน่อยเด้อ เดี๋ยวผม จะลงให้ใน ตอนนั้นแหละ ชื่อ TikTok ไปกดติดตามหน่อยนะครับ ผมอยาก stream ครับ ใช่ ผมอยาก stream ใน TikTok แค่นั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้คนจะดูเยอะไหมนะ ผมว่าน่าจะน้อยครับ และมีสองครับผมจะไหวหรือเปล่า โอ้โหเหลือกูคนเดียวยัดแค่ มาดิ มาดิ หนึ่งหนึ่ง จ้า โอ้บอท บอทเฮียบอท
Double kill.
เอาไม่ตาย เออสวย เฮ้ยเก็บสี่เก็บสี่ช็อตช็อตโหโหโห ขอโทษเลยครับพี่โป่ง โป่งโป่ง โป่ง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 เย้ขอโทษเลยเก็บสี่เฮียคนเวอร์ จะรู้อ่ะโหดไหลก่อน ทีมผมไม่โหดนะทำไมมันทีมเขาก็ไม่เล่นโหดทำไมทีมผมมันตายหมดเลยวะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ไปครับชิวๆครับวันนี้เล่น 4-4 จริงๆผมว่าผมจะ ทำคลิปแรงใหญ่นั่นแหละครับ ผมเล่นแม่ง10 กว่าตามันไม่ชนะเลยผม เลยเอา 4-4 อ่ะ
First blood.
ได้เหมือนมีตัวเว้ยขอยัดจัดเฮ้ย ปังดูอ่ะ โหดอะโหดโหดอะโคตรโหดอะ เอลิโวสิงมู เฮ้ยถึงกดตังไอ้บอกไม่ติด เดี๋ยวครับเรียบร้อยเก็บสี่อีกแล้ว โหดเกิน ไปครับ ดูตาสองกันเลย มาครับตาสอง
I will not let madness consume me.
ไม่พูดมากครับน่าเบื่อ
I've done this a thousand times.
ไม่มีใครดูเพราะกูพูดมากไอ้สัตว์ อีเอ้ยนะครับ สอนยิงหัวครับสอนยิงหัววางเป้าครับลากขึ้นครับนี่คม คมปิด เจ็บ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 เอ้าเพื่อนเพื่อนอยู่บ่อทำไมอ่ะ อีเดินออกมาเลยเพื่อนกูเดี๋ยวมันเดินอยู่ นิ่งนิ่งนิ่งเงียบเงียบเงียบกิ๊บ ดูครับสเต็ปโคตรผิววิ่งออกมาครับโอ้โห น็อกครับน็อกครับช็อตนี้ มาดิเพื่อน เอ้ยสัตว์ตาสองเลยวะ <coughs> เว้ยผมมาพากนะผมไม่ได้อัดมา เล่นที่อะไรเนี่ย
Enemy nearby detected.
ครับตาสองครับของผม คือตายแบบไม่อัดต่อเลยตายแบบตายตัดคลิปเลย มาครับโดนอูซี่ขยี้ใจครับโดนไปสองเม็ดไม่ตายครับล่วงครับ ขวามีตัวครับ ซ้ายก็มีตัวครับซ้ายมีสองนะ เก็บมาครับ AK ครับ AK จับครับโอ้โหมี AK ไม่ยิงครับโออูซี่
Double kill.
โดนล้าครับเรียบร้อยAK สองบอก
Thanks. Good job. Resources here.
Medkit for everybody.
Resources here. Thanks.
มาครับตาสองครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ผมว่าชนะแน่ครับชิลครับเพราะ ตอนนี้ไดมอนด์ครับไม่ค่อยสูงนะ
Enemy nearby detected.
เออครับหน้ามีตัวครับ วัดเลยครับ วัดเชิงมาเลยครับ ถ้าเราเก่งทำยังไงก็เก่งครับ ฝึกฝนได้ตลอดนะครับการเล่น แล้ว ซ้ายครับซ้ายเข้า อูซี่มีเอเคมึงมีซ้ายอูซี่ทำไมวะ อะไรเนี่ยเล่นไรตอนนี้น่าจะลนนะครับ
Double kill.
ไม่ได้เล่นนะครับ เพื่อนแม่งโหดนะครับ ผมมีเทคนิคครับมาแจกนะครับแต่ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมไม่อยากจะแจกเทคนิคเท่าไหร่
Thanks.
สอนลงสอนเล่นนะ ผมว่าผมอยากจะกินเอ้ยทุยผมว่าผมอยากทำคลิปสอนลงสอนเล่นน่ะแต่ผมเล่นไม่เก่ง พอได้ แต่เวลาอัด หน้าจอแล้วแม่งเล่นไม่ออกครับมันจะไม่เก่งไง หล่นมั้ง นั้นก็ไม่เกี่ยวอ่ะผมรู้อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงแรงให้ดูครับ ถ้า
Enemy nearby detected.
โหดผมก็จะสอนนะกันนะ มาข้างหน้ามีตัวครับ เราต้องดูก่อนครับว่าเขาชาร์จมาถ้าเขาชาร์จมาเราก็ยิงนะครับมีสองครับ ไอ้บอลไปก่อนไอ้บอลเลยลูกเดียวแล้วนะตั้งไอ้บอลก่อน โอเคครับ ตายครับยังไงก็ตายครับเขาชาร์จยังไงผมก็ตายแต่เพื่อน เขาวิ่งหนีผมเอ้ย ล่วงครับ หน้ามีสองตัวครับ ไม่มีแม่คนละตัวหรอ โอเคล่วง
Double kill.
ชิวครับแรงต่ำๆไม่ได้เจอคนโหดมากหรอกครับผมว่า เดี๋ยวถ้าผมขึ้น Master นะผมจะเล่นโซเลยขอโทษ เจอ ร้านบูย่า
Resources here.
คุยไปงั้นแหละ
Restored EP for everybody.
จริงๆก็มีเซต4-4เล่นอยู่นะผมจะมาสอนเล่น 4-4วิธีเล่น 4-4ยังไงให้ชนะ
Need equipment.
100% ไม่มีครับไม่มีตี
Thanks.
นี่แหละครับที่คนไม่ดูคลิปกูพูดไปเรื่อยนี่แหละ ขอโทษครับผมขอโทษที่ผมพูด มากครับ
Enemy nearby detected.
โทษจริงๆ ผมแค่อยากระบายให้ฟังเฉยๆครับ โอ้ ชนะละ ชิวครับโอเค
Double kill.
จบ อยู่